สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอ เรื่องราวของแปดพระอรหันต์และองค์เทพเทวา ที่นับเป็นเลิศด้านโชคโภคทรัพย์ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการบูชาเพื่อให้เกิดโชคโภคทรัพย์แก่ตัวท่านเองได้ ลำดับแรก ที่จะกล่าวถึงคือพระศิวลี ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปตามวัดวาอารามต่างๆ พระศิวลีเป็นพระอรหันต์ผู้ได้รับคำชมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีลาภสักการะที่มิขาด ดังนั้นผู้บูชาจึงมักจะขอพรในด้านการมีโชคลาภ โดยแนวทางในการขอพรท่านก็ควรไปถวายปัจจัยสี่ให้กับวัดวาอาราม บริจาคทานแก่ผู้ยากไร้และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลำดับที่สองเป็นพระอุปคุต เป็นพระภิกษุที่ตามตำนานทางพระพุทธศาสนาเล่าลือว่าเป็นพระภิกษุที่มีพระพุทธคุณสูง สามารถสยบเหล่ามารได้ ในพื้นที่ทางภาคเหนือจะเรียกพระอุปคุตว่าพระหัวเข็มก็ได้ ในการทำบุญถวายพระอุปคุตมีเรื่องเล่าว่าหากผู้ใดได้ใส่บาตรพระอุปคุตแล้วจะมีโชคมีลาภ มีความสุขสงบร่มเย็นในชีวิต ลำดับที่สามพระทันใจ พระทันใจตามตำนานเล่าขานเป็นพระที่ปั้นแล้วเสร็จด้วยเวลาอันรวดเร็วภายในหนึ่งวัน ด้วยศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ผู้ไปขอพรส่วนใหญ่ก็จะขอให้เกิดโชคลาภสิ่งที่ดีสู่ตัวเองในระยะเวลาที่รวดเร็ว การทำบุญก็ถวายด้วยน้ำอบน้ำหอมดอกมะลิ ถวายปัจจัยสี่แก่วัดวาอาราม ลำดับที่สี่พระสังกัจจาย เป็นพระอรหันต์หนึ่งในแปดสิบพระอสิติมหาสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีสัญลักษณ์อ้วนพุงพุ้ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนจึงมักขอโชคขอลาภให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่ครอบครัว และมีเรื่องเล่าถึงวิธีการไหว้ ก็คือให้เอามือขวาลูบท้ององค์พระท่านเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาสามรอบ ก็จะเกิดโชคดี ลำดับที่ห้า องค์พญานาคราช นาคตามคติทางพระพุทธศาสนา คืองูขนาดใหญ่ที่บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญกุศลจนสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล องค์พญานาคมีอยู่หลายตระกูล แต่ที่จะคุ้นเคยกันมากก็น่าจะเป็นองค์พญามุจรินนาคราช ซึ่งเป็นองค์ที่แผ่พังพานป้องกันพระพุทธเจ้า ตอนที่เกิดลมพายุครั้งใหญ่ การขอพรกับองค์พญานาคราช ส่วนใหญ่ก็จะขอในเรื่องความสำเร็จ สติปัญญา และโชคลาภ ร่วมกับการถวายผลไม้น้ำสะอาด ลำดับที่หก ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นอธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ตลอดจนดูแลความสงบเรียบร้อยของเหล่ามวลมนุษย์ เชื่อกันว่าในอีกปางหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณก็คือพระสัมภารา ซึ่งเป็นไฉสิงเอี๊ยะปางทิเบต ท่านสามารถประทานโชคโภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชาได้ ดังนั้นจึงมีผู้ไปกราบไหว้ขอพร ความสำเร็จและโชคลาภกันอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้การไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็มักนิยมไหว้ด้วยดอกกุหลาบสีแดง และทำบุญทำทานด้วยการถวายข้าวสารอาหารแห้งให้กับวัดวาอารามต่างๆ ลำดับที่เจ็ด องค์พระราหู องค์พระราหูเป็นเทพที่มีฤทธิ์มาก เป็นเทพอสูรที่มีกายสีนิล เป็นกายครึ่งท่อน เนื่องจากว่าตามตำนานท่านได้ไปแอบดื่มน้ำอมฤต และเมื่อองค์พระนารายณ์ทราบเรื่องจากพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่นำเรื่องไปทูล ก็โกรธเกรี้ยว และได้ขว้างจักรมาตัดกายของพระราหูขาด ทำให้ต่อจากนั้นมาพระราหูจึงจ้องที่จะกินพระอาทิตย์และพระจันทร์จนเกิดเป็นคราดขึ้น การที่พระราหูเป็นเทพผู้ทรงฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มาก จึงมีผู้มีความเชื่อว่าท่านจะสามารถดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จมีโชคโภคทรัพย์ได้ ลำดับที่แปด องค์พระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพตามอุดมคติของพราหมณ์และฮินดู เป็นเทพแห่งความสำเร็จสติปัญญา การชนะอุปสรรคทั้งปวง และรวมถึงความร่ำรวย ดังนั้นจึงมีผู้ไปไหว้บูชาโดยนำถวายผลไม้ธัญพืชต่างๆ รวมถึงนมที่ไม่ได้แต่งกลิ่นแต่งสี ปกติแล้วเชื่อกันว่าวันที่เหมาะแก่การไหว้องค์พระพิฆเนศคือวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันครูนั่นเอง แนวทางในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ทั้งนี้จากคำแนะนำของผู้มีประสบการณ์ต่างๆ ท่านได้ให้ข้อเสนอแนะไว้ว่า การที่ท่านจะบูชาสักการะสิ่งใดเป็นพิเศษ ก็ขอให้ดูว่าท่านสามารถสื่อสารได้กับองค์เทพเทวาเหล่านั้นได้หรือไม่ โดยสังเกตจากคำขอพรของท่านมีผลสัมฤทธิ์หรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ดี การยึดถือแนวทางคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือศาสนาต่างๆ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้าง ให้ทานกับสรรพสัตว์ต่างๆ ก็จะนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของท่านได้เช่นกัน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอ แนวทางในการทำนายฝัน การมู สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม ตลอดจนอาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ